สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารับฟังข้อมูลนะคะเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารไทยและอาหารท้องถิ่นนะคะในพื้นที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยนะคะโดยเฉพาะเน้นอยู่สามจังหวัดนั่นก็คือจังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดนะคะวันนี้นะคะรู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะที่ได้รับเกียรตินะคะจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิรมานบุญธรรม นะคะท่านเป็น นักวิจัยนะคะแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารไทยนะคะของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะก็หวังว่าก็ ผู้ที่รับฟังนะคะคงจะมีความสุขนะคะกับอาหารจากท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะดอกเตอร์พิรมานบุญธรรมที่จะนำเสนอนะคะอาหารแปลกๆใหม่ๆนะคะหรืออาจจะเป็นอาหารที่คนในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะเพื่อนำเสนอให้กับคนไทยนะคะในภาคอื่นที่ได้รับทราบกันนะคะก็ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ ค่ะก่อนที่จะไปทราบข้อมูลนะคะเกี่ยวกับอาหารในพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะว่ามีอะไรนะคะมีอะไรน่าทานบ้างนะคะหรือว่ามีเมนูอะไรนะคะเราก็มาทราบเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมการรับประทานอาหารของคนไทยนะคะโดยทั่วไปก่อนนะคะสำหรับคนไทยเนี่ยนะคะอาหารเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้อิ่มท้องอย่างเดียวนะคะแต่มันแสดงถึงภูมิปัญญานะคะของคนไทยที่มีมาเนิ่นนานนะคะเพราะว่าอาหารไทยในปัจจุบันเนี่ยที่ได้รับความสนใจไปทั่วโลกเนี่ยนะคะไม่เพียงแต่ความมีรสชาติที่อร่อยอย่างเดียวนะคะแต่อาหารไทยเราเนี่ยนะคะยังมีคุณค่านะคะเนื่องจากอาหารไทยเนี่ยนะคะเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยพืชผักสมุนไพรนะคะดังนั้นเนี่ยจึงเป็นอาหารที่เรียกว่าเป็นอาหารมีสุขภาพนะคะแล้วก็แสดงถึง ความ ภูมิปัญญาของคนไทยนะคะที่นำอาหารเนี่ยนะคะมาดัดแปลงนะคะให้เข้ากับวิถีชีวิตนะคะแล้วก็อาหารเนี่ยนะคะยังแสดงถึงความ สอดคล้องนะคะกับธรรมชาติอีกด้วยนะคะสำหรับอาหารไทยเรานะคะทีนี้ วิธีการทานนะคะรับประทานอาหารของคนไทยเราเนี่ยนะคะในปัจจุบันกับในอดีตนะคะหรือในสมัยโบราณเนี่ยนะคะค่อนข้างจะมีความแตกต่างกันนะคะเราสังเกตได้นะคะเราเห็นภาพเก่าๆนะคะหรือว่าแม้กระทั่งเวลาที่เราไปท่องเที่ยวนะคะตาม แหล่งท่องเที่ยวบางที่นะคะก็จะมีการอนุรักษ์นะคะวิธีการรับประทานอาหารคนไทยนะคะ อาหารไทยเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยนะคะทุกบ้านนะคะจะมีการทานกันนะคะ มีลักษณะที่เรียกกันว่าสำรับนะคะแล้วก็การทานของเราเนี่ยนะคะก็จะใช้วิธีการนั่งล้อมวงนะคะกับพื้นนะคะแล้วก็ การรับประทานอาหารเราเนี่ยนะคะเราจะใช้มือนะคะในการในการหยิบจับอาหารเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวนะคะหรือว่ากับข้าวนะคะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าลักษณะอาหารไทยเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยจะมีลักษณะอาหารที่เรียกว่าเขาเรียกว่าคลุกคลิกนะคะดังนั้นเนี่ยการรับประทานอาหารเนี่ยนะคะ มันจึงหยิบจับ ได้ง่ายนะคะแต่ว่าคนไทยเนี่ยนะคะก็มีวิธีการในการที่จะแสดงถึงความ สนใจนะคะในเรื่องของสุขอนามัยนะคะก็คือ ทุกสำรับแล้วก็ทุกคนเนี่ยนะคะที่รับประทานอาหารแบบนี้นะคะเขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆขันน้ำนะคะหรือว่าจอกน้ำเนี่ยเอาไว้อยู่ข้างๆนะคะเพื่อใช้ในการล้างมือนะคะเมื่อรับประทานอาหารอะไรไปแล้วเนี่ย จะรับประทานอาหารต่อไปเนี่ยนะคะก็จะต้องทำความสะอาดมือนะคะเพื่อไม่ให้เป็น ที่ดูแล้วไม่น่ารับประทานนะคะสำหรับคนอื่นด้วยนะคะทีนี้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่นะคะก็คือในช่วงประมาณรัตนโกสินทร์นะคะในสมัยในสมัย รัชกาลที่สี่นะคะหรือว่าในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเรื่อยมานะคะ มันมีสิ่งที่เรียกว่าลัทธิจักรวรรดินิยมนะคะหรือว่าการล่าอาณานิคมนะคะซึ่งอันนี้นะคะก็มีผลนะคะต่อวิถีการรับประทานอาหารของคนไทยด้วยนะคะเพราะว่าฝรั่งเนี่ยนะคะเขาไม่ เขาไม่ชินนะคะกับการรับประทานอาหารแบบเป็นสำรับ ที่นั่งล้อมวงกับพื้นนะคะแล้วก็การใช้มือนะคะในการเปิดอาหารนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเพื่อให้เราเนี่ย ได้ให้ตะวันตกเนี่ยเห็นนะคะว่าเรามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อให้แสดงถึงความมีอารยะนะคะของคนไทยเนี่ยนะคะ ในสมัยนี้นะคะเราก็เลยเริ่มนะคะเปลี่ยนนะคะรูปแบบในการรับประทานอาหารนะคะโดยการนำเอาเรื่องของช้อนส้อมนะคะเข้ามารับประทานนะคะแทนที่จะใช้มือนะคะ แล้วก็วิธีการนั่งนะคะก็เป็นลักษณะการนั่งกับโต๊ะนะคะคล้ายๆกับการจัดเลี้ยงนะคะอย่างที่เห็นในภาพนะคะแล้วก็ การใช้ช้อนกลางมานะคะในการสำหรับตักอาหารนะคะเพื่อเป็นการแสดงถึงความมีสุขอนามัยนะคะแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือตะวันตกเนี่ยนะคะเมื่อ รับประทานอาหารคาวเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะมีของหวานนะคะที่เราเรียกกันว่าล้างล้างปากนะคะดังนั้นก็ วิธีการรับประทานของเราเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่ตอน ประมาณรัชกาลที่สี่นะคะหรือว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นต้นมานะคะ แล้วในปัจจุบันเนี่ยอาหารไม่เพียงแต่ทำให้เกิด ความอิ่มท้องเท่านั้นนะคะอาหารยังเป็นอาหารตาด้วยนะคะมีการจัดวางอย่างสวยงามแล้วก็รวมถึง ก่อให้เกิดนะคะการท่องเที่ยวนะการเดินทางเพื่อจะไปรับอาหารรับประทานอาหารนะคะที่มีความโดดเด่นแตกต่างนะคะหรือที่เราอาจจะใช้ศัพท์ในปัจจุบันที่เรียกว่า signature นะคะในของแต่ละท้องถิ่นนะคะเมื่อเกิดการเดินทางก็แน่นอนนะคะทำให้เกิดการจ้างงานนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็การทำอาหารด้วยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือความภาคภูมิใจนะคะของคนในท้องถิ่นนะคะที่วัฒนธรรมอาหารนะคะเมนูอาหารในท้องถิ่นหรือทรัพยากรที่เกี่ยวข้องกับการทำอาหารในท้องถิ่นเนี่ยได้รับความสนใจนะคะก่อให้เกิดการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีในท้องถิ่นตามมาด้วยนะคะ สำหรับในพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นเนี่ยนะคะเอ่อเรานะคะประเทศไทยเราเนี่ยนะคะยังมีข้อมูลนะคะซึ่งเป็นบันทึกนะคะหรือที่เรียกกันว่าพระราชหัตถเลขานะคะของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ห้านะคะเมื่อครั้งที่พระองค์เนี่ยนะคะได้เสด็จประพาสมณฑลภาคตะวันออกนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดจันทบุรีนะคะพระองค์ก็ได้บันทึกนะคะหรือว่า เขียนเอาไว้นะคะถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะความน่าสนใจนะคะของภาคตะวันออกนะคะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ ทรัพยากรนะคะในท้องถิ่นนะคะอย่างเช่นอาหารภาคตะวันออกเนี่ยนะคะจะเป็นอาหารที่จะมีพวกเครื่องเทศนะคะสมุนไพรจำนวนมากนะคะซึ่งเป็น อาหารหรือพืชนะคะที่มีการปลูกนะคะหรือว่าขึ้นตามธรรมชาติเองในภาคตะวันออกนะคะอย่างเช่นพริกไทยกระวานเร็วนะคะรวมถึง พวกอุตสาหกรรมนะคะน้ำตาลนะคะก็มีการกล่าวถึงในพระราชหัตถเลขาของรัชกาลที่ห้านะคะแล้วก็รวมถึงทรัพยากรนะคะอื่นๆนะคะก็คือพวกอาหารทะเลอาหารแปรรูปนะคะเช่นกะปิกุ้งนะคะนั่นแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะของภาคตะวันออกที่มีมาอย่างเนิ่นนานนะคะแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาตินะคะก็ก่อให้เกิดนะคะ แรงดลใจหรือแรงบันดาลใจนะคะในการทำอาหารนะคะที่นำเอาพืชผักสมุนไพรนะคะแล้วก็ทรัพยากรท้องถิ่นเนี่ยมา สร้างสรรค์นะคะทำให้เกิดเมนูอาหารที่มีความแปลกแตกต่างนะคะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นนะคะอย่างมากมายถึงปัจจุบันด้วยนะคะก็สำหรับ เรื่องต่อไปนะคะก็จะได้ทราบรายละเอียดนะคะข้อมูลนะคะในเชิงลึกนะคะจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิรมานบุญธรรมนะคะว่าอาหารในภาคตะวันออกนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะมีเมนูอะไรบ้างนะคะหรือว่ามีความโดดเด่นนะคะความน่าสนใจหรือมีคุณค่าอย่างไรบ้างนะคะก็ยังไงก็ขอฝากติดตามนะคะใน หัวข้อถัดไปนะคะจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิรมานบุญธรรมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ